สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน เป็นสุนัขพันธุ์ไทยแท้พันธุ์หนึ่งที่สวยงามไม่แพ้พันธุ์ใดในโลก เป็นมรดกและสมบัติอันล้ำค่าของชาวตราด ถูกพูดถึงกันมาเป็นร้อยๆปี เรื่องราวของสุนัขหลังอาน มีทั้งที่ถูกบันทึกไว้ และจากการเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นของดี1ใน 6 ที่ได้กำหนดไว้ในคำขวัญของจังหวัดตราด สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน มีรูปร่างลักษณะประจำพันธุ์ที่สวยงามโดดเด่น มีอุปนิสัยจิตใจที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ รู้ภาษา มีความฉลาด ลักษณะทั่วไปของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน มีดังนี้ มีขนที่ขึ้นที่หลังของสุนัขในลักษณะย้อนกลับ เรียกว่าอาน ใบหูตั้ง หางดาบ คือหางที่ชี้ตั้งเหมือนดาบ ใบหน้าสั้น ปากทู่ ริมฝีปากปิดสนิท ปากมอม กรามใหญ่ ช่วงตัวสั้น ลิ้นดำ อุ้งเท้าใหญ่ สีของสุนัขมีทั้งสีน้ำตาล น้ำตาลแดง สีดำ มีนิสัยร่าเริง กล้าหาญ ว่องไว อดทน มีความฉลาด ซื่อสัตย์ มีสัญชาตญาณในการล่าสัตว์สูง สุนัขหลังอาน เป็นที่นิยมของคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการเพาะเลี้ยง พัฒนาสายพันธุ์ ส่งเสริม และจัดตั้งเป็นชมรม สมาคมต่างๆ ปัจจุบันราคาสุนัขหลังอานที่มีลักษณะเด่นดี ถูกจำหน่ายในราคาที่สูง ทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งทุกๆฟาร์ม ทุกๆกลุ่มชมรม ต่างยอมรับกันว่าสายพันธุ์หลังอานที่ดีนั้น มีถิ่นกำเนิดมาจากจังหวัดตราดทั้งสิ้น